สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ
สวัสดีจ้า
แม่มีอีกเมนูหนึ่งพี่น้อง ที่มาเสนอพี่น้อง
บ้าน เป็นบ้าน
เมนูแกงส้มครับ แกงส้มปลากระป๋องมันบ่เอ้ย แกงส้มกุ้ง
แกงส้ม ใส่ปลากระป๋องอันนี้เฮ็ดน้ำ
ใส่ปลากระป๋อง ครับ
แกงส้มซื่อ
จ้ะอ๋อปลากระป๋องนั่นเฮ็ดน้ำซุปมันซื่อๆบ่แม่
จ้า ก็สิปั่น
จ้ะ
อันนี้ก็
ส่วนผสมมันมีหยังแหน่แกงส้มของแม่สูตรแม่
อันนี้ก็สิเป็นพริกแกงที่ซื้อมาพริกแกงส้ม
โอ
มื้อ้นี้บ่ได้ตำเองเหมือนเดิม
พริกแกง พริกแกง
พริกแกงส้ม
จ้ะ
แล้วก็กุ้ง กับน้ำมะขาม
กุ้ง
อันนี้ใส่บ่ได้ใส่กะปิใส่น้ำปลาร้า
อ๋อแม่ใส่น้ำปลาร้าสูตรของแม่ต้มแล้ว
ที่ต้มแล้ว แล้วก็น้ำปลาชูรสธรรมดา
น้ำปลาชูรสเกลือ กุ้งพี่น้อง
นี่ก็สิเป็นปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
ผักก็จะมีผักกาดขาวกับดอกแค
น้ำมะขาม ผักกาดขาวแล้วก็ดอกแค
ดอกแคตากล่องแกะใส่ในมันออกให้แล้วต้องแกะใส่ในมันออกมันจั่งบ่ขม
จ้า จะต้องแกะใส่ในมันออกอ่ะเดี๋ยวให้แม่ ปั่นให้เมืองสละละพี่น้อง แม่สิปั่นให้มึงใส่น้ำไปประมาณนิดนึง
ค่ะ
เอา ปลากระป๋องลงไปเลย ใส่หมดกระป๋องเลยบ่
อืม
ฮะกระป๋องก็ใส่ลงไปเลย
อืม ก็เลย เราดูเถอะ
<laughs> รอเล่นกับแม่
ไปสิไปกินกระป๋องเนาะ
เคาะดิล่ะว่า
บ่ออกมันตัวใหญ่
ปลากระป๋องนี่เพื่อเพิ่มรสชาติมันเนาะอ้วนเนาะ
จ้า
แล้วก็สีสันมันก็น่ารับประทานครับปลากระป๋อง มึงที่ล่ะมันก็สิเป็น คือยัง
พริกแกงส้ม
พริกแกงส้มอ้วนเวลาเราไปซื้อตลาดนั้นเขาบอกเขาเจ้าบอก
อิหยังพริกแกงส้ม
เออนี่เออ
ก็บอกเพิ่นว่าพริกแกงส้ม
เดี๋ยวอ๋อพริกแก
แต่เราตำเองก็ได้แต่
พริกแกงผัดกับพริกแกงส้มบ่คือกันบ่
ไม่คือกัน
จ้ะ
อันนี้น้ำมะขาม
อ๋อ ครับ ผมเพิ่งฮู้นะพี่น้องแม่ก็ใส่น้ำมะขามลงไป อ่ะมึงชัดๆ
ถ้าบ่อันส้มจั่งใส่อีก
จ้ะ พริกแกงแม่ก็บ่ได้ใส่เหมือนเด้มันหลาย
หลายบ่ใส่เบิดมันสิขม
ก็แล้วแต่ ปริมาณของเฮาว่าเฮาต้องการเท่าใดเนาะแม่เนาะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปพี่น้อง
ใส่นิดนึงเพราะว่าเราสิใส่ปลาร้า
จ้า
ปรุงเสร็จไปเลย
กะปิเฮาก็มีคือบ่ใส่อ้วน
บ่ใส่สิใส่ปลาร้า
โอ้แม่สิใส่น้ำปลาร้า
ใส่ผงนัวลงไป
ใส่ผงนัวลงไปนิดนึง น้ำปลาร้าแต่ต้มมาอย่างดีนะครับ
ในน้ำปลาร้ามันก็มีกะปิล่ะ
จ้ะ แล้วแต่คนมักคนบ่มักก็ใส่กะปิเด้อแต่ว่าแม่
จ้ะ
สิใส่น้ำปลาร้า อันนี้น้ำปลาร้ามาจาก ป้าเอามาให้ได้นี่
ปลาต้มเออ
อ่ะเดี๋ยวแม่มาปั่น
เสียบปลั๊กยัง
เสียบแล้วค่ะ1 2 3เช็ค โอเค ปั้นให้มันละเอียดครับพี่น้องจะเอาไป เทใส่หม้อเนาะ จ้ะ
เออ
โอ้โห เข้มข้นแล้วว่ะ
เป็นคนเลย
นะ พี่น้องมึงกัน
นี่วะ
ว่าจะชิมเหรอ
ไม่ได้ชิม บ่ชิมเลย แล้วก็สิไปใส่
ไปเมืองแม่ต้มกันพี่น้องไปใส่หม้อเนาะ แม่ต้องใส่น้ำอีกปะ
ใส่ดิ
ใส่น้ำเปล่าไปอีก แก้วนี้ใช่ไหม
ถอดปลั๊กให้หน่อยดิ น้ำนี่แหละ
จ้ะ โอเค
ไป
ไปดูกันเลย
เพียง
โอเคแล้วค่ะ
นี่
เอานั่นราดลงเลย
จ้ะ
จ้ะ เครื่องแกงที่แม่ปั่น ลังโค้งโคลังโค้ง
ฮะ
การเม็ดมันก็มีหลายวิธีเนาะ
เออ
โขกเอาก็ได้มาแม่
โขกเอาก็โขกเอาก็ได้
จ้ะ
น้ำเข้มข้น
น้ำมันก็เข้มข้นเยอะพี่น้อง เข้มข้นแกงส้ม
เอาผักให้อ้วนหน่อยดิป๊า
เอาอะไรคะ
ผักค่ะ
ดอกแค่
เดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปก่อน
อันนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวค่อยล้าง
เพราะว่ากุ้งมันสุกไงเราใส่กุ้งทีหลัง ไม่ต้อง จะได้อะป้ามันหมดแล้ว
แต่ก่อนเป็นเด็กป้าเอาข้าวเหนียวลงไปใส่นี่นะแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็เอามากินโอ้แม่งโคตรอร่อยเลย
จะปิดฝาไว้ก่อนนะป้าให้ผักยุบก่อนแล้วก็ใส่กุ้งนะ
จ้า จ้า
พอผัก
ปิดฝาไว้ก่อนครับพี่น้อง
สุกแล้วก็ใส่กุ้งได้เลยเพราะว่ากุ้งเฮาสุกง่าย
ครับผม ปิดฝาไว้ก่อนให้ผักยุบลงไปก่อนเนาะ
จ้า
จ้า
โอ้ได้กันแล้ว
ผักยุบลงไปแล้วพี่น้อง แม่ก็ใส่กุ้ง อ่ะนี่ เทลงเลย
มีน้ำอยู่ป่ะ
โอ้กุ้งลายเถอะวะ อลังการ
ฮะ
ไม่ได้กินแกงส้มแล้วกินแกงกุ้ง
เอา จะต้องกันละ
แต่ว่าสีสันมันมึงพี่น้อง แม่ใส่อลังการเลยครับแม่กุ้งแม่ซื้อมาโลนึงบอก
บริ
เท่าไหร่
เท่าไหร่เนาะ70 กว่าบาท
70 กว่าบาทแม่ใส่ลงไปเหมือนเลย
หมดเลย
เพื่อความอลังการ ผู้ใดมีป่ามีหยังก็ใส่ลงไปก็ได้เนาะ
เออเอาอันนี้เขาก็ใส่ปลากันใส่ปลากระป๋อง
โอ้แต่ว่าอันเนี้ยใส่ปลากระป๋อง
เออ
เพื่อความนัว
ใส่ปลากระป๋องน้ำมันจะเป็นปรุง
พี่น้องมึงจะซัด แกงส้ม
ดอกแคใส่กุ้ง
ดอกแคใส่กุ้งครับ กินกับข้าวสวยห่อนๆดึงหูออกเนาะเนี่ย
ง่ายๆเนาะเมนูง่ายๆรวดเร็วทันใจ
มันกับ บ่ยากเด้ล่ะเฮ้ย ผมว่านะพี่น้อง พี่น้องมึงแค่ซัดที่ล่ะสีสันหน้าตามัน เดี๋ยวแม่ซิมก่อน แม่หิวเข่าวด้วยนี่
ปะชิม
ปวดแขวก็ว่าท่านเศร้าอยู่พี่น้อง
โอเคแล้วแหละ โอเคแล้ว โอเคแล้วนะว่าหน่อย
โอเค
นัวแล้วพอดี
สุดยอดเลยว่ะ
ก็กลางๆนี่แหละ นะ
สุดยอดบอกว่าสุดยอดเลย แปลว่าสุดยอดอ่ะ
เอาของป้าไปเทขยะ
มัน ปานจับบ้างวะ
นะปิดไฟมากุ้งไม่สุกไม่อร่อย
จ้ะ นี่ พี่น้อง
ปรุงเพื่อ ใส่มือบ่
ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟ อื้อหือ ผู้ใดสิไปจ้างแม่มะลิไปเฮ็ดงาน <laughs> เป็นเชฟกะ ติดต่อเข้ามาเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้แม่มะลิกะ โอ๊ย นะ บ่เว้าดีกว่า
โอเค
นี่สุดยอดแม่มะลิ ครัวบ้านๆ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ ไปเบิ่งช่วงกินข้าวกับตากล้องแล้วกัน
จ้า จ้า
ว่ามันสิรสชาติแซ่บนัวคือจั่งแม่เว้าบ่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ขอขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้าน อันนี้บ่ถูกใจขออภัยไว้นำเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่ซิมให้มึงจัก
เดี๋ยว
ดอกหนึ่งนะ
ค่อยวางซิมเดี๋ยวว่ามันฮ้อนนะโอ้แซ่บครับ
จ้ะ
ซิมน้ำก่อนเด้อตากล้อง มันฮ้อน
จ้ะ เหี่ยแตกเหี่ยแตนพี่น้องแม่
โอ้พอดีฮะ
ชิมกุ้งให้มึงได้แม่ครับ ไหน
<laughs> กำลังสิเข้าปาก
<laughs> กำลังเข้าปากโอ้โหเนี่ย
อืม
สุดยอดเลยแม่
แบบ ซิมดอกแคลูกขมบ่
บ่ขมดอกเพราะว่าตากล้องแกะอันนั้นออกมาให้แล้ว จ้ะ
อืม
โอเคมาแม่
หวานหวาน
หวาน นี่แหละครับพี่น้องก็ลองไป
แบบ
เฮ็ดกินเมืองเนาะ
มันง่ายๆสไตล์บ้านๆเนาะ
สไตล์บ้านๆ แต่ว่าลางคนก็ใส่กะปิแม่นบ่
อืม
แต่ว่าแม่ใส่น้ำปลาร้าเพราะว่าน้ำปลาร้าของแม่ต้มมาจาก
ใส่น้ำปลาร้า ก็มีส่วนผสมของ
ส่วนผสมของกะปิมันก็เลยหอม
อืมปั่นกับอัน
โอ้ย
กับปลากระป๋องเห็นบ่มันก็สิข้นเนาะ
จ้ะ
น้ำก็สิบ่ใส
โอเคขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวไปเมืองกินข้าวกับตากล้อง
จ้ะ
หรือตากล้องกินข้าวกับตากล้องบางทีมันก็แล้วก่อนโอเคครับขอบคุณครับแม่สวัสดีคร
จ้าบ๊ายบัาย
บ